I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ไปเลย อยู่ไปก็ไม่มีใครรัก เดินลงไป เดินลงไปเลย ไอ้โฟก ไอ้
เอ้ย
วิวดีมากเลย
โอ้ วิวดีมากเลยครับ เดี๋ยว แฟนเขามา มึงเล่นมา กูกลัวก็ถูกตายอะไรไม่รู้
กูไม่ได้เล่นดิ กูไปก่อน
ลงสตอรี่กันดิ ครับ ทุกคน เราถึงที่พักแล้วครับ อ่ะ ไอเวท ไร่เลครับ สวยงามมาก ไม้พายมีอันเดียว แต่ว่าพายไม่ได้นะครับ ต้องพายให้กันนะครับ โอ้ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว
เธอน่ารักเสมอ ทุกครั้งที่เจอ เมื่อเธอส่งยิ้มมา เธอเป็นดังนางฟ้า แค่สบสายตา ฉันก็สุขใจ เพียงสบตาเท่านั้น รู้เลยเธอนั้น คือคนที่ฉันรอ อยากจะบอกรัก รักเธอนั้นเต็มปาก อยากจะบอกรัก รักเธอหมดหัวใจ อยากจะให้รู้ฉันคิดกับเธอ
แม่ลูกหนึ่ง โอเคโอเค feel พ่อแม่ลูก โอเค feel พ่อแม่ลูกหนึ่ง feel พ่อแม่ลูกใช่ไหมไป
feel พ่อแม่ลูกครับ
เออ feel พ่อแม่ลูกหนึ่ง โอเคโอเค feel พ่อแม่ลูก โอเค feel พ่อแม่ลูกหนึ่ง feel พ่อแม่ลูกใช่ไหมไป
feel พ่อแม่ลูกครับ
เออ feel พ่อแม่ลูกหนึ่ง โอเคโอเค feel พ่อแม่
กว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอ จะได้ไหมเพลอทำอะไร ไม่ไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคนแอบรักก็ได้ดีกว่า ไม่ได้เป็นอะไรเลย I'm a big,
สบตาเท่านั้น
girl in a big, big world.
รู้เลย
It's not a big, big thing. I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ให้รู้ฉันคิดกับเธออย่างไร บอกกับหัวใจ ว่าฉันรักเธอ